แล้วโตมาก็ชอบฟังเพลง เวลาไปรถอะผมชอบเชื่อมบลูทูธใช่ไหมบลูทูธผมเชื่อมแบบยาวเป็นแถวเลย พวกเพื่อนอะไรเงี้ยพอขึ้นรถปุ๊บก็จะรู้แล้วว่าผมต้องเป็นคนเปิดเพลง ผมจะเป็นแบบนั่งหน้า จะต้องเป็นคนนั่งหน้าแล้วก็เปิดเพลง วันที่ไม่ฟังเพลงไม่มีครับฟังตลอด ก็อย่างน้อยตื่นมาก็ต้องแค่ผมอาบน้ำอย่างเงี้ยผมต้องเปิดคอมก่อนแล้ว แล้วก็ถ้าเกิดเข้าไปในห้องน้ำก็ต้องถือลำโพงบลูทูธเข้าไปด้วย เพราะไม่ฟังในโทรศัพท์เสียงมันไม่เพราะแต่ผมว่าผมติดเพลงก่อน พอติดเพลงเสร็จเราก็เลยต้องติดลำโพง เพราะว่าถ้ามันไม่มีลำโพงเราก็ฟังเพลงไม่ได้ บ้านผมเป็น home theater ใช่ไหมมันจะเป็นแค่ลำโพงอยู่ข้างหน้า แล้วผมอยากได้ยินเสียงจากข้างหลังด้วย แต่ผมไม่มีลำโพงข้างหลัง ผมก็ไปเอาลำโพงบลูทูธมาเชื่อมกับโทรศัพท์ แล้วก็เปิดในคอมด้วย แต่ว่าก็คือเปิดเป็นเพลงเดียวกัน แล้วกดให้มันพร้อมกันเพื่อที่จะได้ยินเสียงข้างหลัง มีความสุขอะพอเราได้ฟังแล้วเรามีความสุข ผมมาติดลำโพง ถ้าเกิดห้องเพื่อนคนไหนไม่มีอันนั้นต้องพกไป ถ้าไปห้องสาวเหรอ ก็คือเดินเข้าไปในห้อง แล้วก็จะนั่งก่อน แล้วสายตาก็ต้องมองหาลำโพง ถ้าเห็นก็จะบอกว่าหยิบลำโพง หรือว่าเชื่อมขออะไรอย่างนี้หน่อย แต่ถ้าไม่มีไม่เห็นก็ถามว่ามีลำโพงไหม ถ้าไม่มีก็ลงไปซื้อเซเว่น ถ้าผู้หญิงคนไหนชอบฟังเพลงเหมือนกัน
เพราะลำโพงมึงเนี่ยแหละ
ดีเลย
จะรับฟังเพลงอะไรขนาดนี้
อาจจะมีเพลงที่ผมอาจจะไม่เคยฟังอีกก็ได้ เขาอาจจะเปิดให้ผมฟัง หรือว่าผมอาจจะเป็นคนไปเปิดให้เขาฟัง ฝากถึงสาวๆที่ยังเปิดไฟอยู่นะครับ ผมมันไม่เคยเบื่อหรอกเสียงเพลง แต่บางทีก็อยากฟังเสียงเธอ อย่าเพิ่งปิดไฟนะครับ
โอ้ my god โอ้ my god
เหตุเพราะว่าพวกเธออาจไม่มีลำโพงที่ห้อง
เพราะลำโพงเนี่ยแหละตัวปัญหา
เดี๋ยวพี่ซื้อให้ พี่ซื้อแจกคนละอันเลย
พวกเธอก็เลยดับไฟไป21คน
เพราะลำโพงเนี่ยแหละมันจะอยากฟังเพลงอะไรทุกที่ทุกเวลาขนาดนี้
ฮะ นี่ บ้านอยู่หัวลำโพงด้วยนะ ติดลำโพงมาก
มันทำไมอ่ะไปห้องสาวดูดิมันต้องมาหาลำโพงในห้องเราอีก
เลิฟกูรูฮะบางทีสาวโสดดับไฟไปเพราะว่าที่บ้านไม่มีลำโพงคุณเห็นเหตุการณ์นี้รู้สึกไงฮะ
โอ้โห เศร้าใจกับสาวๆ มากเลย เดี๋ยวซื้อลำโพงให้คนละอัน
ฮะ
30 อัน
ผู้ชายไปห้องผู้หญิงสิ่งแรกจะมองหาคือลำโพงเท่านั้นแหละแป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 ะ เกิดอะไรขึ้นจุ๊บจิ๊บอ่ะ
จริงๆจิ๊บก็เป็นคนที่ชอบฟังเพลงเหมือนกัน มีลำโพงเหมือนกัน แต่จิ๊บมองว่าแบบ เขาเหมือนไม่ค่อยเปิดโอกาสให้คนอื่นเปิดเพลง
อ๋อ
เพราะว่าถ้าไปอยู่ด้วยกันแล้วอ่ะอ้าวหนูอยากฟังเพลงนี้ แต่เขาแบบยังแบบมีอารมณ์ติดเฮ้ยจะฟังงี้แบบเฮ้ยเบื่อแล้วว่าอยากฟังอย่างอื่น เขาอาจจะไม่ให้หนูฟังแล้วมันอาจจะเป็นประเด็นปัญหาที่เกิดการทะเลาะกันได้
อยู่ในระดับที่เรียกว่าเห็นแก่ตัวไหม
ถ้าอยู่หน้ารถเพื่อนเรียกว่า เห็นแก่ตัวนิดหนึ่งนะบ่อยด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคคุณรู้สึกว่าตรงนี้
ในแง่คนฟังเพลงนะ
เป็นมุมที่คุณรู้สึกไม่โอเคสักเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
แตงโม ทำไมระดับไฟอ่ะ
อายุน้อยนะชอบคนอายุเยอะ
อ้าวเราชอบเด็กๆไม่ใช่เหรอ
ไม่ชอบแก่
แก่แค่ไหนเด็กแค่ไหนอะไรยังไง
ก็ขอไม่แก่กว่าพ่ออะค่ะ
ไม่งั้นมันลำดับกันลำบากเรียกกัน
พ่อเอัน
ใช่
ลำบาก
งี้พ่อเธออายุเท่าไหร่
ค่ะ พ่อ47ค่ะ
แกแก่กว่าพ่อเขาจริงๆว่ะ
ปัญหาคืออะไรไหมปัญหาคือพ่อมึงเด็กไป ทำไมชอบผู้ชายอายุเยอะเนี่ย20 กว่าๆนี่ไม่เอาเลย
เพราะว่าวัยรุ่นเขายังเที่ยวอยู่แต่คือหนูอายุน้อยก็จริงแต่หนูเป็นคนที่ไม่เที่ยวแล้ว แล้วก็เป็นคนไม่จุกจิกเลยเหมาะกับผู้ใหญ่ที่เขาทำงานแล้วมากกว่า
คือวัยรุ่นเนี่ยดึกๆก็เที่ยวนะแต่คนแก่ดึกๆเนี่ยลุกเยี่ยวอย่างเดียวไม่เที่ยวแล้วครับลุกเยี่ยวอย่างเดียวไม่เที่ยวแล้วครับ เด็กไปไม่ใช่เลยทำไมคุณดับไฟอ่ะ
เขาฟังเยอะเกินไปเหมือนฟังตลอดเวลาเลยเราแบบเราชอบแบบบางทีอยู่เงียบๆอยากจะพักผ่อนอ่านหนังสืออย่างเงี้ย มันก็โหวกเวกวายอ่ะ
ตื่นมาเนี่ยเปิดลำโพงเลยไปไหนเปิดลำโพงขึ้นรถนั่งหน้าไปบ้านผู้หญิงยังจะไปหาลำโพงอีก
ใช่เหมือนมันไม่ได้พักประสาทหูเลยอ่ะ
คุณดูทรมานกับเขานะเอาอย่างนี้ก่อนที่หนุ่มโสดจะเซ็งชีวิตไปมากกว่านี้ ลองดูคนเปิดไฟบ้างดีไหมฮะ
ดีจ้ะ
อ่ะซากุระ
หนูชอบรองเท้าเขา
ที่เขาหยิบผิดมาคนละข้าง
ใช่ที่เขาหยิบผิดมาจากวัดนะคะ ใช่ใช่ก็เลยแบบจะบอกเขานิดนึงค่ะ
เชิญ
อยากสดชื่นต้องดื่มโตเกียวบลูแต่ถ้าอยากมีคนเคียงคู่ให้มองมาทางนี้นะคะ
แต่ว่ามุกนี้ตัดออกอากาศแน่นอน
เราเปิดไฟ
เขาชอบฟังเพลงอะไรอย่างนี้ด้วยก็รู้สึกว่าเผื่อจะมีโอกาสได้ทำกิจกรรมเข้าจังหวะด้วยกัน อะไรประมาณนี้
มีเต้นมีอะไรอย่างนี้
ใช่หนูชอบเต้นไงชอบเต้นเผื่อจะโยกไปด้วยกัน
เยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยมิ้นคุณเปิดไฟเหมือนกันนะ
หนูชอบความแพรวๆของเขาค่ะชอบความแบบเล่นหูเล่นตาต่อปากต่อคำได้
ที่ห้องมีลำโพงไหม
มีค่ะนะหนูอยากจะบอกเขาด้วยว่าลำโพงอ่ะมันดังแต่ลำพังอ่ะมันเหงานะ
เราเกี่ยวกับเขาด้วยเหรอนี่เราเอาเขาด้วยเหรอเนี่ย
เห็นพี่เขาเข่าดำอ่ะ
ฮะ
ก็เลยอยากจะลองเข่าดำไปกับเขาด้วย
โอ้โห
พอบเยอะมาก
คำถามคือใครจะกวาดเนี่ย
แม่บ้านด่า
โพเดียมนี่เลอะเทอะเหลือเกินนะไม่มีเครื่องบูชามีฝนกระดาษโปรยปลาย
เดี๋ยวขอบอกเขาอีกอย่างหนึ่งแล้วกัน ทำบุญนะก็อยากจะได้บุญแต่ถ้าหนูอยากจะได้คุณทุกท่านน่าจะต้องทำของใส่แล้วล่ะค่ะ
นี่คือมีของมาทุกๆสัปดาห์เลยป้าแพรว
ใช่เขาวางไว้อย่างเงี้ยแหละโพเดียมมันอาถรรพ์
โพเดียมหนูอาถรรพ์จริง
ยืนตรงนี้เนี่ย
อัญเชิญพระมาแล้ว
คนไม่ออกไปจากโพเดียมนี่ประมาณ5ซีซั่นแล้วฮะก็เลยต้องมีหมากชุดหมากพลูพวงมาลัยนิดหนึ่ง
ของเขาแรง